안녕하십니까?
สวัสดีค่ะ
코로나십구가 전국적으로 확산되고 있는 가운데 한국에 거주하고 있는 외국인분들, 특히 불법 체류자들이 불법 체류자 통보 의무 면제를 믿지 않는다고 하여 저와 저의 파트너가 이 영상을 제작하게 되었습니다. 지금부터 저의 파트너가 코로나십구 정부 정책에 대해 설명드리겠습니다.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มีเรื่องที่จะมาบอกเรื่องเกี่ยวกับข่าวโคโรนานะคะ ก็คือว่าคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศเกาหลี ซึ่งจะมีวีหรือไม่มีวีซ่า คุณสามารถที่จะตรวจเช็ค ถ้าคุณมีอาการข้างเคียงคือเป็นหวัด เป็นไข้ หรือว่ามีอาการที่แบบอยากจะตรวจ คุณสามารถไปที่โพคอนโซ ก็คือภาษาไทยคืออนามัยนะคะ ไปตรวจเช็คฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สอง เอ่อ ตอนนี้รัฐบาลเกาหลีได้มีการเปิดจองวัคซีน ให้คนที่อยากจะฉีดวัคซีน เอาพาสปอร์ตที่อยู่มือถือ สามอย่างนะคะ ไปยื่นเรื่องที่โพคอนโซ แล้วก็ไปเพื่อขอควัลลีพอนโฮ ควัลลีพอนโฮก็คือบัตรประชาชนชั่วคราวนะคะ ได้มาปุ๊บ คุณก็ให้คนเกาหลีลงทะเบียนให้ หรือไม่บางเขตต่างๆ อาจจะมีการลงให้คุณเอง นัดวันฉีดยา ซึ่งทุกอย่างที่รัฐบาลเกาหลีได้จัดให้คุณนี้ เป็นการจัดให้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถ้าคุณไม่เข้าใจอะไรกดไปถามที่ หนึ่งสามสามเก้า ทุกคนสามารถได้รับสิทธิ์เท่ากันหมดค่ะ แต่ก็เป็นไปตามลำดับขบวนการของเกาหลีที่จัดให้นะคะ ไม่เข้าใจอะไรกรุณาสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
여기까지 충북경찰청에서 알려드리는 코로나십구 정부 정책이었습니다. 그러니 저희를 믿고 검사를 받으시면 됩니다.